สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับซองบาละเพิดอ๋อละละละพี่เพียว
ยังไง
เมื่อคืนนี่เป็นจั่งใดน้อพี่น้องม่วนบ่พี่น้องม่วนบ่
เป็นอีหยัง
กับนิทานในท้องเรื่องปิงกินหญ้า
มีกินยา ว่า
<laughs> ว่ามันยากินปิงนี่ตายาก็ยังด่าเจ้าของอยู่ ยาลืมบท <laughs> บ่ยาขอโทษสมองสมองลง <laughs> หาขว
คืออยากแต่ว่าที่คืออยากแทกสมองปุยไหมคืออยากแต่เออเราก็หูจะบอกด้วยเนาะเออ
ให้เจ้าของ <laughs> ยาให้เจ้าของวันนี้มานำเสนออาหาร
เราตอบเจ้าของดินน่ะ
อันนี้
นี่นั่นลูก
เนื้อหมูกับโครงกระดูก โครงกระดูกที่มันติดหนังพร้อมเดะมีเนื้อหลาย
ยังมันโคกกระดูกไปพี่น้องโคกกระดูก
เออ
เขียน
นี่ วันนี้เราเฮ็ดอาหาร วันนี้แม่ลุงก็จะมากินข้าวนำแม่ลุงก็จะเอาเอ่อต้มปลานิลมานำ แล้วเพิ่นก็เอาอั่น หน่อไม้ หน่อไม้มาผากมาฝาก โอ้
เนี่ยมีหอดแก้วแซมเปญ
เออไลฟ์สด เทื่อแรก อี พี แรกของไก่ฟ้าอินคอนเสิร์ตพู้นเดะ
เออ
ไก่ศิลป์อินคอนเสิร์ตซั้นดอกไก่ฟ้าพะนะ
ไก่ฟ้าวัฒศิลป์รอบหน้า
แม่นบ่เปลี่ยนชื่อไปหน้าติ
อืม บ่ฮู้คือกันว่าเป็นชื่อบ่ แต่เห็นระหว่างซั่น
โอ้ยหมองจอดรถบ่
เฮาคักกว่าหมุนอุ้ยปุ้ย
อยู่นำยายเอ๋นี่ล่ะมาแวะมากินของน้ำเพิ่น ออกไปหมองจอดรถบ่รถไปโอ้ยของก็จังตากแดด
อืม
เอาละเริ่มปรุงแล้ว นี่แม่รุ่งมาเล่นนำมากินข้าวนำ
หม้อยังไม่ฟดนะทุกคน
อะไรคือไม่ฟด
มันมีลมมาไงแต่ว่ามันแดดร้อนมากเลยนะ
แดดร้อนนี่ดิ
ลมที่เรามานี่คือลมเอ้านะ
ลมเอา
มันเอ้า
แดดร้อนเนาะเมื่อคืนนี่ลำเพยลำเพยได้นี่
โอ้ยลำพึ่ง
เออลำพึง บ่ผิดทางแดดอะ
เพื่อเดี๋ยวลำพึงลำพัน
รำคาญโอ้ ลำพึงลำเพยรำคาญลำหยังเนี่ยล่ะ
สารพัดเรา
มันน่าเดือดอยู่แหม
เดี๋ยวไว้ก่อน
นี่น้อยมาแบ่งหมากใหม่ไปกินแก่แบ่ง
ไปเสียใส่เห็ดก่อน
นี่เออร้านร้านร้านก็เปิดคือเก่าพี่น้องร้าน ร้านตำบักหุ่ง
มันสิมีตำบักหุ่ง
ตำปอกตำปลาอันนี้ก็เป็นอันของกู้เอ๋เพิ่นสิเฮ็ดใส่อัน อุ้ยได้ขายอ่ะเป็นได เออนั่นสั่งแล้ว เริ่มใส่แล้วพี่น้องครับนี่กับข้าวเราวันนี้
แต่ว่าของไม่ครบแต่ว่าจะไป โอ้ยตอนนั้นมันมีแบบของไฟบ่เป็น
เที่แรกว่าสิซื้อสี่โลร้อยแต่นี่แม่ค้าเลยว่าพี่อันสามโลร้อยงามๆคือเจ้าเด้อพะนะ
ป๊าดโถ
ก็เลยเอาสามโลร้อย
เมื่อคืนมันอั่น เราอั่น เมื่อยเนาะเต้นเมื่อยเล่นเมื่อย
แม่อะไร มันห่อนเนาะ
มันร้อน มันอ้าวพร้อม
มันเป็นที่สองสิวตายเลย
อีหลี
น้องบอกว่าไปกินแกเที่ยงกัน
มื้อนี้แม่โดมครูไก่เพิ่นไปใน โกสุม บ่ทันได้โง่มา เออเออนั่นลุกแล้วเอิ้น
เอ๊ะเอ้าเมียขอยไปเลยเมียขอยห่อน
ว่าเพิ่นสิไปซ้อม
อืม
ไอ้วัดโทรมามื้อ
ที่อยากแกงใส่ก่อนขาพ่อของมันมันนั่นมันห่อนแม่ซูหายังจะเย็นกิน
เออ
มันอยู่บ่ได้เด้นี่เนาะ
เดี๋ยวก็เจอกับทีมงานไกลศิลป์อินคอนเสิร์ตอีก
มันมีลม
ต่อไปเราจะไปถ่ายอยู่ ที่อื่นเนาะมันจั่งได้ มันจั่งได้ม่วนเต็มที่กว่านี้อีก เราออกได้บ่ เออ
เราขับรถมาในบ้าน สุดยอดเด้
เออเก่งว่ะ
หนูบ่กล้าขับมันบ่กล้าขับขึ้น แล้วคือ
เอาก็ค่อยไปค่อยมา
ถอยหลังได้
เอามานานโพดแต่สู น้ำหลายติ ก็ส่ำนี้นะ
บ่แม่นมันล่มแหม
อี พี หน้าพี่น้องอยากให้มีหยังพิเศษพิเศษนะครับ แนะนำเข้ามาได้เออแนะนำเข้ามาได้พี่น้องครับ เอา ออกได้บ่เนาะแม่กูเนาะ ออกได้บ่เอิ้ดเอิ้ด เออได้อยู่ รุ่นน้ำลาว เอ้ยมาเบิ่งมาเบิ่งยามเราตำแล้วจะแซ่บเนาะนี่นี่พู้นแหล้ว อันนี้ เครื่องมือเครื่องปรุงเครื่องหยังแม่นบ่ คือจั่งเฮ็ดคลิปกินข้าวเนาะ เขาเจ้าก็เฮ็ดคลิปยามตำบักหุ่งจั่งซี้ล่ะ อุ๊ย มาดามมากินข้าวแล้ว สิไปทางใด
ตามสั่งจะกินผัดผงกะหรี่
นี่
กินหยังเกาะ
อ๋อ ไปกินผัดผงกะหรี่พะนะ อุ้ยมึงอะ ตาแซ่บเบิ่งแหน่เอ้ยพี่น้องเอ้ย ตาสะออนเนาะมีแต่แนวแซ่บแซ่บ คันพอน้ำหนักข้อยขึ้นสามโลห้ากว่า อีหลี เบียร์ขึ้นของหนูขึ้นจักกิโลสี่โล
โลกับหกโล
มี
เออ จังบ่ ของข้อยยังขึ้นสามโลเอา
จากสี่สิบสี่สี่สิบห้าไปสี่สิบสี่สิบสี่สิบเก้ากับห้าสิบแปด
ของข้อย อั่น น้ำหนักเท่าใดวะ ห้าสิบขึ้นห้าสิบสาม ห้าสิบสามจุดเจ็ด ใกล้แล้ว หน้าตึงออกตึงออกเนาะ จังคัก ใครอยู่ อั่น เอวข้อยยังอยู่คือเก่า <laughs> มัน มันตึงออกทางอื่น
ชุดข่อยมาว่าข่อยใส่จากจะข่อยล้วงเนาะข่อยแน่นบ่ค่ะ
แน่น เออ
ตั้งแต่เห็นเสียงพันใจบ่
เออ
สุดมันแน่นแท้บ่ค่ะป้ามาสุดแน่นแท้ว่าสุดนี่ยังสิแม่เออ
บัดนี้ อั่น อี พี หน้าเราก็สิได้ลำเลียงเรื่องใหม่เด้พี่น้องบัดนี้ เออ ลำเลียงใหม่
ของคนนั้นน้ำแข็ง
แต่บ่ทันได้บอกเด้อว่าเรื่องหยัง ข้อยก็บ่ทันได้รู้คือกัน
บอกแล้วเด้
นะคะ
บอกแล้วแม่นบ่
อันนั้นยังก่อนนะใช่บาป
ใจว่าบ่
เรื่องเสาเดี๋ยว
ดูใจว่า
มันเป็นเรื่องละอมตะในเรื่องเสาอยู่
เออ
นี่ละประมาณนี้ละอัน
โศกเศร้าเขาน้ำตาเหมือนเดิม
เอ๋ จะว่าอันงานนี้
พี่น้องหลายคนถามหา ผู้ใดลำเป็นยา เมื่อคืนรับบทบาทการแสดงโดย
ยาลุง
ยาลุง เขาเป็นแดนเซอร์พี่น้อง
เนี่ย
แต่ว่าเรามีความสามารถ
คนมีความสามารถเนาะ
อืมพอเราต้องลำสูงคนให้น้ำผู้ใดเมื่อคืนนี่ อืม
มาเด้อเราอย่าดูกระโดดเด้อ
บ่ธรรมดาเด้อ
แต่มาลำกับเพจเด้อสำเราเด้
อืม
มันต้องเป็นคนที่แบบว่าเราน่าจะอยู่น้ำขอนแก่นมาหลายเด้เนาะ
แม่น
เอิ้นเขาฟังเขาแดนเซอร์เขาสิมีหูฟังเขาที่บ่ฟังเขาฟัง
แม่นเขาเล่นซุมื้อเขา อั่น ฟังซุมื้อเขาอันนั้น เอาขอบคุณทุกกำลังใจพ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
คนฟังมันจำง่ายกว่าคนหลัง